มันทำไม่ได้เลย ดูสีชุดสีส้มได้ ชุดโกโกวาแน่นอนเลย ไม่ค่ะไม่ค่ะ อะไร ดูนี่ดูแม่ แม่ค่ะนี่ ดูสิคะคุณแม่สวยไหมล่ะ เป็นใจมากเลยลูก นี่แม่จ้ะ เปิดทีวีดูไหม
นั่ง ซื้อที่คุณนะ20 บาททอนแดง
พอแล้ว
อ่ะนี่นั่งทอนตังค์นะ ไม่หวานมันมีแต่ทอน เขาเลิก
ลองนอน ดูสิ ทำเสร็จยังกับข้าวฉันเสร็จ ไหนดูสิ โอ้ดูสี tower เป็นหอคอยด้วย กับข้าวแม่จะได้กินเป็นหอคอย ไม่อยากกินอะไรนะอาหารกับข้าว นี่ไง กุ้งล็อบสเตอร์ อยากกินอันนี้อยากกินกุ้งล็อบสเตอร์ค่ะคุณ อยากกินกุ้งล็อบสเตอร์ อร่อยมากๆเลยค่ะ หวานอร่อย กินเสร็จแล้วอย่าลืมล้างจานให้ฉันด้วยล่ะ นั่งเก้าอี้เลยไหมคะ ใครบอกให้แกไปนั่งบนเก้าอี้ เก้าอี้สกปรกหมดแล้ว นั่งกิน นู่นนั่งกินที่พื้นนู่น ดู นั่งกินที่พื้นไปเลย ฉันเอาน้ำไม่ได้ ก้าวเธอข้าวที่ฉันอยากกิน อะไรเหรอคะคุณ นี่เหรอ นี่ไง กินน้ำซุปสิ กินไป แล้วอย่างนี้ก็ได้ กินสิน้ำซุปเนี่ยอร่อยนะ ดูสิน้ำซุป เดี๋ยวดูน้ำซุปเลยเหรอ เทอริส ค่ะคุณแม่ กินน้ำซุปเข้าไปเก็บจานด้วยค่ะ เทอริส อย่าไปยุ่งกับมัน ค่ะคุณแม่ <laughs> แกล้งเทอริสดีกว่าเทอริสเรามีอะไรจะบอกเธอนะ ยายเทอริสนี่ จัดการเลยลูกจัดการเทอริส ยายเทอริสมันชอบนี้แม่ ดูก่อนเลยนะยายเทอริสจะแก ถ้างั้นเดี๋ยว หนูเล่นกับพี่เทอริสไปหนูเล่นกับเทอริสไปก่อน แม่ โอ้ยเทอริสนั่นได้กันดี ได้ เกะกะดิฮะ อย่างนั้นเลย เทน้ำเลยดีกว่า ฉันบอกแม่ ได้ โคล่า โคพวกหมดเลย ตะกร้าเนี่ย จะบอกแม่นะ ฉันไม่โดนหรอก <laughs> เป็นเพราะเธอคนเดียว น้ำหกหมดเลยอ่ะ เธอทำน้ำเราหก ดูน้ำหกดิดู แม่ค่ะน้ำหกค่ะ อะไรเนี่ยลูก อะไรลูกโอ๊ย ออกจากบ้านไม่ได้เลย อะไรเหรอลูก แม่ดูสิคะน้ำหกเลยค่ะ โมจิทำค่ะ โมจิ ขอโทษนะคะ นี่เลย ฉันจะไล่หมดบ้านเลย น้ำ แม่ ไม่ใช่ค่ะน้องคนเขาทำหนู คนนี้ทำหนูก่อนแม่ เขาทำหนูก่อนค่ะ ลูกหนูได้เทนะ ป่านะคะคุณแม่หนูไม่ได้เทค่ะ หนูไม่ได้เทค่ะคุณ โมจินะคะเป็นคนเท ฝีมือคือต่างหากเลยนะโมจิเธอเท ไม่ค่ะ หนูวิ่งเล่นนะคะ <laughs> บ๊ายบายนะ